สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง รักแรกพบของพี่เลี้ยงเด็ก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยทำงานวันแรก โอ้ยทำงานวันแรกฉันก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กเลยเหรอเนี่ย งานสมัยนี้หายาก เป็นพี่เลี้ยงเด็กก็ถือว่าบุญละ เฮ้ย ไม่เลือกงานไม่ยากจน นี่แหละ บ้านหลังนี้ใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่ ก๊อกก๊อกก๊อกขออนุญาตนะคะ เข้ามาเลยจ้ะ บ้านก็สวยอะเนี่ย ดูเป็นคนรวย สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเชิญนั่ง ค่ะ นี่ฉันจะทำให้เธอรู้ นี่ฉันจะทำให้เธอรู้จักนะ นี่ลูกฉัน ฉันเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะพ่อหนูโสดนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันก่อน น้องชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อพีทครับ หรือเรียกว่าลูกพีทก็ได้ อ๋อค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะพี่ ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อแยมจ้ะ พี่แยม ยินดีที่รู้จักนะจ๊ะ ค่ะพี่ แต่ว่า พ่อน้องหน้าตา หน้าเด็กมากเลยนะ หล่อมากเลยอะ อายุได้น่าจะไล่เลี่ยกับฉันนี่แหละ งั้นผมก็ฝากคุณดูลูกด้วยนะ ตุบตับ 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 โอเคค่ะ เฮ้ย ฉันทำงานก่อนละ ค่ะ อย่าดื้อกับพี่เขาให้มากนะลูกนะ แน่นอนค่ะ หนูจะไม่ดื้อแน่นอน โอเค อย่าให้พี่เขามาฟ้องพ่อแล้วกันน่ะ ค่ะพ่อตั้งใจทำงานนะคะ สู้ๆ ครับ พี่เลี้ยงคนนี้ก็ใช้ได้ดีแฮะ คำพูดคำจา ดี ดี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  แต่ก็น่ารักเหมือนกันแฮะทำงานก่อนทำงานก่อน เฮ้ย ฉันจะมาตกหลุมรัก เจ้านายฉันไม่ได้นะ น้องพีท น้องพีทกินข้าวเช้าหรือยังจ๊ะ เรียกพีทเฉยๆไม่ต้องมีน้องก็ได้ค่ะ ติดแค่คำนี้นะจ๊ะ ว่าแต่พี่แยมกินอะไรหรือยังล่ะคะ พี่กินมาแล้วจ้าเหลือแต่หนูเหลือแต่เรานั่นแหละกินหรือยัง ยังเลยค่ะ อยากลองชิมอาหารฝีมือพี่แยมบ้าง ปกติชิมแต่ฝีมือพ่อ ไม่อร่อยเอาซะเลย <laughs> มามามา นั่งรออยู่นี่ก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ทำให้กิน แล้วเราอยากกินอะไรล่ะ หนูได้หมดเลยค่ะพี่ ได้หมดนะ พี่ทำแล้วอ่ะ โอเค ส่วนมากหนูชอบกินราเมง ราเมงก็ราเมงเดี๋ยวพี่ทำให้ ขอบคุณค่ะ กุเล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 น้องพีท ราเมงได้แล้วนะจ๊ะ พี่เลี้ยงเด็กคนนี้ใช้ได้นะเนี่ย กลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่แยม อุ้ยเป็นตาแซบแท้ แซบแน่นอนจ้า จะกินแล้วนะคะ พี่แยมคะว่ายังไงเอ่ย มันอร่อยมากเลยค่ะพี่หนูไม่เคยกินอาหารอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอะราเมงร้านนู้นก็ใช้ไม่ได้เลยแต่พอมากินฝีมือพี่แยมเนี่ยเปิดร้านได้เลยนะคะเนี่ย เวอร์แล้วไม่ขนาดนั้นมั้ง ขนาดนี้เลยค่ะพี่ ไม่หรอก อร่อยมากเลยค่ะพี่รู้ไหมพี่นั่งนั่งนั่งยืนนานไม่ขาเอานะ ขอบใจนะจ๊ะ นั่งข้างหนูสิมีเรื่องจะเล่าด้วยอะไรเอ่ย พี่รู้ไหม ว่าตั้งแต่หนูเจอพี่เลี้ยงเด็กมาเนี่ยผ่านมาตั้ง7-8 คน ไม่มีใครดีเท่าพี่เลยนะ จริงเหรอใช่ค่ะ บางทีเขาก็หวังแค่พ่อหนูบางทีเขาก็หวังแค่เงินทำแล้วแล้วอย่างนั้นแหละค่ะพี่เนี่ยพี่คนแรกเลยนะที่ทำให้หนูอ่ะรักพี่เลี้ยงเด็กขึ้นมาทันทีเลยปกติพอเจออย่างนี้แล้วอ่ะ ปกติถ้าเกิดเจอแบบอื่นนะหนูจะดื้อด้านต่อต้านเลยแหละ แบบ เข้าใจไหมคะว่าดื้อด้านอยากไปกับพ่อมากกว่าไม่อยากอยู่บ้านนะคะ เฮ้ย คนสมัยนี้อ่ะเขาน่าจะหวังแค่เงินแหละจ้ะหายากพี่เลี้ยงเด็กดีๆนะหายากแต่พี่อ่ะ ก็หวังอยากให้เรามีความสุขนั่นแหละให้เจ้านายเนี่ยให้น้องเนี่ยมีความสุข พี่ก็จะได้มีความสุขไปด้วยไง จริงเหรอคะใช่จะกินอะไรอีกไหมหนูอยากไปร้านค้าค่ะร้านค้า มินิมาร์ทนะคะเดินไปเหรอใช่ ปะถ้างั้นก็ไปกินเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้ว แดดร้อนนะ มาจ้ะ โห หนูไม่คิดว่าพี่จะใส่ใจขนาดนี้เลยนะเนี่ยกางร่มให้ด้วย แดดเดี๋ยวนี้มันร้อนถ้าไม่กางเนี่ยผิวไหม้เลยนะผิวสวยๆของเราอ่ะไหม้เลยนะพีท พี่ว่าพ่อหนูเป็นยังไงบ้างคะ พี่คิดว่าพ่อหนูหล่อไหม ทำไมถามอย่างนั้นนะจ๊ะ เปล่าอยากหาแม่ให้เฉยๆแหละ ก็หน้าตาก็ดูดีนะดูเป็นความดูแบบเป็นคนรับผิดชอบ ขยันทำงานหน้าตาก็ดี ทำไมถึงโดนทิ้งไปได้เนาะ นั่นสิคะ หนูก็งงเหมือนกัน ฉันเลือกเลยจ้ะเดี๋ยวพี่จ่ายให้ กินอะไรอ่ะ กินข้าว ซื้อเลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้ไม่เป็นไรพ่อหนูให้ตังค์มาอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่ายให้พี่มีเงินอยู่เนาะก็ได้ลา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  เพิ่งเคยมีพี่เลี้ยงใจดีขนาดนี้มาก่อนเลย แดดร้อนนะ ไม่เป็นไรหนูทาครีมกันแดดมาค่ะไม่กลัวดำอยู่แล้วดูสิเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหนูก็ใส่ กันแดดหน้าล่ะทามาไหมคะ ทามาค่ะ หนูก็อยากหาแม่ให้พ่อเหมือนกันนะพูดอะไรเนี่ย เอ๊ะแอบไปดูลูกซะหน่อยดีกว่าเลิกงานละ วันนี้เลิกงานเร็ว เอ๊ะอยู่นั่นกันนี่ เอ้าพากันมาทำไมกันตรงนี้เนี่ยฮะ อ๋อ พาน้องพีทมาซื้อขนมค่ะ ขนมอยู่บ้านมีตั้งเยอะตั้งแยะ พี่จะซื้ออะไรอีกลูก ทดสอบพี่เลี้ยงเด็กเขาดีมากเลยนะพ่อหนูอยากได้แม่แบบนี้อ่ะ พีทเราพูดอะไรเนี่ย หนูอยากได้แม่แบบนี้จริงๆนะคะพ่อ พี่ แดดร้อนไหมเนี่ยฮะ พ่อหนูอยากได้แม่แบบนี้พี่เขาดีมากเลยนะ ไหนเราเรียกพี่เขาว่าแม่สิ แม่ขา เก็บอาการไม่อยู่ เขิน เขิน พี่แอมเป็นไรคะพี่แอม พี่แอมเป็นไรอ่ะพี่เขินเอาจริงดิน้องพีท ที่รักขึ้นรถเร็ว ลูกเราร้อนนะคุณพูดบ้าอะไรอ่ะว้ายเขาเรียกว่ารักแรกพบโอ้ยเขินเขินเขิน คุณพาลูกกลับคุณพาน้องพีทกลับบ้านแล้วก็ได้นะคะเดี๋ยวดิฉันตามมาค่ะ เขินว้ายอุ้ย เขาเรียกว่ารักแรกพบเหรอเนี่ยเอ้ยเขินเขินเขินคนมันเขินเขินเขินอ่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย